Very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football. There is uh, barely a cloud evident. The world and
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก คู่ระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีสองครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้งสองทีม ห้า นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับอาร์เซนอลเอาชนะไปได้ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้กับเบรนท์ฟอร์ดเลยครับโดยหนล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลครับเปิดบ้านเสมอเบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
Jim, how are you reading the formation?
Yeah, and the two wide players up front can make the system pretty much succeed. Um, they'll be quite flexible about
ครับผู้ ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับจะเป็น
creative movement.
ทางด้าน
They like to drift in. At times they'll mix their game up and,
เจ้าบ้าน ครับอาร์เซนอล ชุดสีแดงจะบุก จากซ้ายไปขวาก่อน
and keep their width. And of course, they're also expected to track any runs from opposition fullbacks. So they've got quite hard-working jobs.
คารา ฟิโอรี
But if they can gain a one-on-one advantage,
เป็นมาที่กาเบรียลมาตินารีเอเซ่
they can protect.
โยเกเนสไหลมาบุกโยซาก้า
Already started.
<laughs> ตรงนี้จะยิงก็ บอลมันลึกเกินไป
Who would you identify as the key man in this fixture?
มาตินารี
Well, Peter, I've always liked this guy, Jordan Henderson.
เล่นมา ที่บุกโยซาก้า ออกขวามาทิม เบอร์
Someone who has had
เบอร์
unrealistic expectations to live up to,
จะพยายาม โยกมาไม่ได้ครับกลับมาตั้งที่คาราฟิโอรี
but his athleticism, his improved passing,
แล้วมาตีเดอรี่หลุดมาให้เข้าในมาดีแคนไลท์ซัดตรงนี้
all underpinned by great desire and real commitment.
<laughs> บอลมันติดแฉลบครับ
One thing
โยซาก้ากลับมาตั้งที่ดีแคน
he will be a central feature, no doubt.
ไลท์ แคนไลท์จ่ายมาไม่ดีดูจะสวนครับ
Thiago. Mosquera cuts it out.
เดียโก้ครับ จะหยอดไปพื้นที่ว่างก็ยัง ติดทางด้านมอสจิ
That was going somewhere, but they'll have to go again.
ร่า
Hoists it forward. Well, this is turning out to be a lively old game.
บอลไหลออกขวามา
Yeah, especially in those wide areas, something the team have clearly identified as being the more productive.
ออสซา ร่า ดึงโยกเข้าในมาครับออตาร่า ไหลมาแล้วแดมกาซัดตรงนี้ <laughs> ดาบิดรายายังโชว์เซฟเอาไว้ได้ บอล อยู่ที่ทิมเบอร์ครับไหลขนาดเส้นมาดีแคทไร
Rice.
ไหลให้มาที่บุกโยซาก้า กลับมาตั้งที่มอสคิระ
Eze pushes to get on the end of it.
หยอดโรยโรยมาวาเดนเบิร์กครับเก็บเอาไว้ได้
Jensen.
ฟอร์ดครับ เป็นฝ่ายครองบอลขึงบุกใส่บ้าง จอร์แดนเฮนเดอร์สัน
Able to force a breakthrough
หยอดมาตรงนี้ก็ไม่แม่นแล้วครับ มอสคีราให้มา ทิมเบอร์ มีบูกโยซาก้าวิ่งทำทางแล้วทิมเบอร์หยอดมาตัดแนวรับแล้วเอาบอลลงได้สวยครับซาก้าแต่ยังหาเหลี่ยมเปิดไม่ได้วนขึ้นกันมาทิมเบอร์โยกให้บูกโยซาก้าลองซัดมาตรงนี้ติดแฉลบเข้ามือเคเรเฮอร์ครับ โอ้โหได้ลุ้นประตูต่อเนื่องเหมือนกันเลยครับทางด้าน อาร์เซนอลครับ บอลของดีแคนไลท์ ออกซ้ายมา อาราฟิโอรี
Across the field it goes. Timber. Timber
เป็นมาที่ทิมเบอร์ครับ
That is as far as they're going to go.
เดเด้เอาโหลจ่ายมาไม่ดีมาติเดดี้ดักได้แล้วดูมาติเดดี้ครับโยกเข้าในมา มาติเดดี้ มีเอเซ่วิ่งทำทางยังไม่จ่าย อยู่ที่มาติเดดี้ ย้อนกลับมาตั้งที่คาราฟิวรี่ ข้างในมีคาราฟิวรี่จ่ายเลียดเลียดมาทิมเบอร์ตัดให้บูกโยซาก้าซัดติดแฉลบแล้ว เคเรเฮอร์ก็ออกมารับสบาย
Well, I think the opposition was pretty sloppy in creating the problem for themselves then, but was onto it so
บอลสาดโรยๆขึ้นหน้ามาครับ
Thiago really was well marshalled there.
ออสคีราให้มา ราฟิโอรี่ เปิดเปลี่ยนแกนมาทันทีทิมเบอร์ เอาบอลลงได้สวย หยอดมาตั้งที่โยเกเรสไม่ถึงนะครับ เป็นเส้น ติดทางด้านดีแค่ไลท์ โยเกเรส แทงออกขวามาเล่นกับทางด้านบุกโยซาก้าแล้วแทงขึ้นหน้ามาโยเกเรสดึงแล้ว <laughs> จะไหลมาติดทางด้านวาเดนเบิร์กครับ เอเซ่ไหลมาทางด้านกาบขวาครับทิมเบอร์ ซากาแทงต่อมาเอเซ่แล้วซัดตรงนี้ <laughs> เกเรเฮอร์ super save แล้วทิมเบอร์ยิงอีกทีนึงก็ไม่ผ่านเซฟเหมือนเดิม โอ้โหโอกาสของอาร์เซนอลครับหนึ่งหนึ่งสองครั้งสองคาไม่เป็นประตูครับ แล้วดูบอลสวนของเบรนท์ฟอร์ด แดมการ์ด จะจ่ายหักข้อมาก็ไม่ผ่านมอสคีรา
To the flank. Tries to dink it in. Vandenberg puts it away.
บอลของทางด้านเจนเซ่น
Hickey
เป็นกับทางด้านฮิเก้
Tries to get it forward quickly.
คาราฟิโอรี่ กลับเข้าในมา เอเซ่ แล้ว
There is the half-time whistle.
ผู้ตัดสินเป่านกหวีด
So the team is
หมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับในครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลครับยังเสมอกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อ
Arsenal really did turn up the tempo at the end of the half, and while they'll be disappointed not to have broken through, obviously, the chances will come, provided they can keep producing good spells.
ในช่วงครึ่งเวลาหลังได้เลย ครับ
It's been a half with significantly more positives than negatives.
กาด ยกให้มาตรงนี้มอสคีด้าเคลียร์ออกข้างมา
Goals at this stage, we certainly
ได้ที่ทิมเบอร์ครับ
action. It is nil nil here.
กลับมาตั้งที่ดาบิดรายา
And we're already into the second period.
บูกาโยซาก้าไหลต่อมาที่เจนเซ่น
Arsenal
ออกซ้ายมา
playing well with lots of opportunities and plenty positives to take from the first half, despite this scoreline.
เก้ ที่
Converting chances would make the world of difference.
ย้อนกลับมา ตั้งที่วานเดนเบิร์ก ยกโรยโรยมา แดมกราด <laughs> ติดเอเซ่แล้วซัดอีกทีหนึ่งก็
Has got himself a free kick.
ยังตรง ตัวทางด้านดาบิดรายาครับแต่เหมือนผู้ตัดสินจะเป่าย้อนให้ได้ฟาวล์ด้วยครับ นี่ครับเอเซ่ไปเสียฟาวล์ครับจังหวะนี้แล้วเป็นฟรีคิกระยะอันตรายเลยครับของทางด้านเบรนท์ฟอร์ด เจนเซนแล้วซัดเลยตรงนี้โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เป็นทีมเยือนอย่างทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับปั่นฟรีคิกสุดสวยเข้าไปครับขึ้นนำแล้วครับทางด้านทีมเยือน
Sparked straight into life.
งานเข้าแล้วครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลครับ
And he's produced a beauty.
นัดที่แล้วก็โดนเชลซีนำก่อนครับแต่ว่าตามตีเสมอได้ครับนัดนี้ตามหลังอีกแล้วครับดูครับบรรจงปั่นโค้งๆโอ้โหดาวิดรายาครับหมดสิทธิ์เซฟครับ นี่ครับบอลมันโค้งหนีผู้รักษาประตูเสียบเสาเข้าไปเลย
Brentford take the lead,
ลูกนี้ยิงดีจริงครับท่านผู้ชมครับ
one nil.
Well, half-time has been a blessing for this team. You know, what a great start to the second half.
Martinelli, that's a good ball to find him.
บอลของทางด้าน เนลสัน
They could break here.
คาราฟิรี่กลับมาตั้งที่
For you.
เป็นแนวรับครับอาร์เซนอล มอชิด้าออกขวามาทิมเบอร์
Timber drives it forward.
หยอดให้ทางด้านโยเกเรสมงตั้งมาบุโยซาก้า
Well positioned to make that interception.
ไปผ่านทางด้านฮิกกี้ ซาก้าทุ่มมาที่เอเซ่ย้อนขึ้นกลับมาบุโยซาก้า
Saka
ซาก้าเปิดเปลี่ยนแกนมาคาราฟิดี้กลับเข้าในมาดีแคนไลท์มาตีเดอรี่ปั่นตรงนี้ติดบล็อกแล้ว
wants to thread it through. Calafiori. Managed to get it away.
คาราฟิดี้ย้อนกลับมาตั้งที่ดีแคนไลท์ ดีแคนไลท์ฝากประตูกลางโยเกเรส ไปผ่านมอสกีด้า
Well, it's good stuff.
แคนไลท์ฝากมาที่ซา
This is better.
ก้า
No, it's just about the sum of it, isn't it, Jim?
เอ เซ่ วนคืนกลับมา ดิแคนไลท์
Just has to be done.
คาราฟิรี่เล่นชิง หนึ่งสอง กันครับคาราฟิรี่
Just brushed off the ball there.
แล้ว สุดท้าย
He wasn't very far from making something happen by himself. Lovely to see.
ไปที่เจนเซ่นครับ โอ้แล้วเล่งไม่ขึ้นด้วยครับอาร์เซนอลครับตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดก็ครองบอลบุกได้บ้างเลยครับ ซาเด้ให้มาตรงกลางแดมการ์ด แดมการ์ดไม่ผ่าน
Better of his opposite number.
โยเกเรสแล้วซ้ายมีเติมโยเกเรสออกขวาบูโยซาก้าซาก้าดึงจังหวะแล้วจะฝากเข้าในให้เอสเซ่ไม่ผ่านครับตรงนี้
Show.
แล้วมาดูบอลสวนของเบรนท์ฟอร์ด เดียโก้ก้มหน้าซัดตรงนี้ตรงตัวดาบิดรายาครับ ยังเซฟช่วยทีมไม่โดนหนีห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์เลยครับ
Very sporting here to acknowledge the quality of the save. A lovely little footballing moment.
ดิอาโก้ติดจูบิเบดี้ บอลของ จูบิเบดี้ออกซ้ายมา
They may be down, but they're far from out. In terms of chances, they're right up there with these opponents.
กาเบรียลมาตินารี ฝากมาที่บุกโยซาก้าลองซัดมาตรงนี้ติดบล็อก
Cleared without complication.
จูบิเมดี้ตั้งมาให้ แดมการ์ดครับไหลมา ชาวเด้ บอล ไหลมาทางด้านกาบขวาครับแดมการ์ด แดมการ์ดก้มหน้าซัดก็ไม่ตรงกรอบเลยครับ
Oh, that should have been two.
อาร์เซนอลครับ
Got too ahead of himself there, thinking how he could have made things safe.
ปลุกไม่ขึ้น เหมือนกันเลยครับครึ่งหลังมาแก้เกมมาดีครับทางด้านเบรนท์ฟอร์ด
So here comes a substitution.
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he? And it's it's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has put in a real honest shift.
บอลหยอด ลอยๆขึ้นหน้ามา ตัวโยให้มา
Collins.
ปูริง
Fabio Carvalho. Jensen.
โยเกเรสมีซาก้าเติมแล้วครับหยอดออกขวามาบูโยซาก้ามีพื้นที่บูโยซาก้าดึงดึงแล้ว
So who's he picking out?
ไม่มีเหลี่ยมเปิดนะครับ ซาก้าไหลให้ทิมเบอร์ฝากมาไม่ถึงโยเกเรสเหมือนเดิมแฮนเดอร์สันเคลียร์ขึ้นหน้ามา
Clearance
ดีแคนไลท์พักพักแล้วฝากมาโยเกเรสแต่งหาช่องแล้วซัดเลยตรงนี้ก็ติดฉลบเลยครับ
necessary.
โอ้โห วันนี้โอกาสจบเน่งๆแทบไม่มีครับทางด้านอาร์เซนอล
He's Mister Angry now.
ทิมเบอร์ฝากมาตรงกลาง ชูบิบิดี้
Arsenal are in dire need of a breakthrough.
หมอทีร่าครับหยอดมาให้โยเกเรสไม่ถึง
Having brought this on themselves.
ทิมเบอร์ฝากมาบูโยซาก้า เป็นกันทางด้านเอเซ่ ติดทางด้านวานเดนเบิร์ก
Arsenal need to give it everything they have, kitchen sink included.
Fabio Carvalho.
Nelson.
โยเด้ออกขวามาเนลสัน จะเปิดก็ติดมาตินชูบิบิดี้
It's gone for a throw-in.
แล้ว เป็นบอลทุ่มครับของทางด้านเบรนท์ฟอร์ด
In once more.
หยอดมามอสคิด้ามงตั้งมาได้ แล้วเล่นมาที่คาวาโยจะแหวกเอาแล้วซัดเลยตรงนี้โอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับอูน่าจะจบเลยครับเกมนี้ของอาร์เซนอลครับ วันนี้มาดีจริงๆครับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับบุกมา ซัดประตูที่สองใส่อาร์เซนอลแล้วครับแล้วเหลือเวลา แค่หนึ่งนาทีก็ไม่ทันแล้วแหละครับ
I just thought he knew
โอ้โหดีครับหยอดมาแล้วมงตั้งมาตรงนี้ไม่มีใครครับตรงกลางสนาม แล้วดูครับคาวาโยโยกหนีแล้วซัดเลยทันทีนะครับ ผู้สองประตูต่อศูนย์ครับ เบรนท์ฟอร์ดบุกมานำอาร์เซนอลแล้วครับ
The Bees. And that will be the final act.
แล้ว ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการ แข่งขันตรงนี้เลยครับ
Players certainly gave it everything, but just didn't get the break.
เป็นทาง ด้านเบรนท์ฟอร์ดทำได้ครับบุกมา
Terrific support, terrific effort,
เฉือนเอาชนะอาร์เซนอลถึงถิ่นครับสองประตูต่อศูนย์
no outcome.
ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเป็นยังไง
Your final thoughts, Jim?
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผม
It's a poor result. They offered very little
ด้วยครับและก่อนที่จะจากลาไปในวันนี้ครับ
Kind of unproductive performance that can drain confidence pretty quickly.
ผมมีสินค้าดีๆ มาแนะนำในช่วงท้ายคลิป วิดีโอ ยังไงก็ฝากเพื่อนช่วยกันอุดหนุน
At the business end,
แล้วก็สนับสนุน ด้วยนะครับผม
they just can't close a deal.
ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย บี เอส พี ดี แปด รองรับทั้งเกม พี ซี เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ไฟว์ และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ อาร์ จี บี จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ